อัน
กล้วยมันนาน่า
อันไหน อันนี้คืออะไรคะอันนี้
ไหนคะ banana หันมาดูสิคะ
มันนาน่ากล้วยมันนาน่า
คืออะไรคะ อันนี้อะไรโอ้เก่งมากปรบมือให้ตัวเอง
ปลา
banana อ่าตอบอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย อันนี้อะไรคะ
เอ้ย กล้วย
ชมพู่ค่ะ
ชมพู่
จำปู
ค่ะ
เก่งจังเลย
ย้อน
ไหนคะ
นี่
ช้อน
เอาดูข้างหลังที่มีอะไรลูกด้านหลังนี่
เดี๋ยว
นี่
ต้นไม้
ฝรั่ง
ไปอ่ะ
ค่ะ
ผลไม้ไม่ใช่ต้นไม้ลูก ผลไม้
แอปเปิ้ล
แอปเปิลโอเค
มะมะม่วง
มะม่วงโอ้อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ค่ะอันนั้นมันมะปรางลูก
มะมี
หม
หมีน้อย หีมีน้อย
มีหน่อยเป็นซัมติงอ่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ยอะไรคะเอา
ดม
เลือกดูได้เลย้ลูกดู
ส ม orange
เอาแล้ว
ว้ายเก่งจังเลย
มะนาว
ส้มโอลูก
น้ำโอ
ส้มโอ
ค่ะ
มันคือบักหน้าวเองก็ว่าบักหน้าว
อันไหนอีกคะ
อันนี้
อันนี้อะไรคะนี่ อันนี้อะไรคะ
อันนี้แก้วมังกร
ดปาย
แก้วมังกรอย่างนี้
ศ
สับปะรด pineapple
เก่งมากเลย สับปะรด
อันนี้อะไรคะ
ดปาย
รู้จักต่อ
ศ
ไหนคะหันมาดูด้วย
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนลูก
อ่าเอาสร้างบ้านสร้างบ้าน เอาสร้างบ้านเลย
อูน
องุ่น
เนื้อจำได้
โอ้หนูจำได้ผิดทุกอันเลยหนูจำได้
มะกอ
มาละไหนมะม่วงลูก
Mango
มา
แมงโก
mango โอเค
Mango มะม่วง
ไม่ต้องแกะนะคะห้ามแกะ
Mango
ปลา
ไหนคะป่าโอเค
ปลา ปลาอะไรลูก ปลานีโม่ปลาการ์ตูนนี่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 เห็นไหม?